สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็นำเอาดอกทิวลิปสวยๆในสวนมาฝากให้ทุกๆคนได้รับชมกันค่ะแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้แบบเต็มๆยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับ RL ด้วยก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวจะลืมเนาะเอาเป็นว่ายังไงวันนี้ก็ ให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมดอกทิวลิปหลากหลายสีสันที่อาร์นำมาฝากนะคะก็มีทั้งสีขาวสีชมพูสีส้มสีแดงเลือกสรรเอาตามที่ทุกคนชอบเลยก็แล้วกันนะคะแม้ว่าไม่จำเป็นต้องไปในทุ่งดอกทิวลิปที่กว้างใหญ่ไพศาลก็ดูดอกทิวลิปสวยๆในสวนกับอาร์แอลก็มีความสุขได้แล้วเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะหลังจากที่อาให้รับชมนะดอกทิวลิปหลากหลายสีนะคะไม่ว่าจะเป็นสีม่วง สีส้ม สีเหลือง สีขาว สีชมพูนะหลากหลายสีที่อาวนำมาฝากทุกๆคนนะคะแม้ว่าจะเป็นดอกทิวลิปอย่างละเล็กละน้อยนะสีละเล็กละน้อยเนาะคละเคล้านะแต่ก็ทำให้ทุกคนสดชื่นได้อย่างแน่นอนนะอาก็คิดว่าแบบนั้นเนาะก็อาเนี่ยแต่ละปีไม่จำเป็นต้องได้ไปชมทุ่งทิวลิปที่มันแบบเป็นทุ่งกว้างๆใหญ่ๆเลยนะแค่ รอชื่นชมดอกทิวลิปของตัวเองที่ปลูกเนี่ยอย่างละเล็กละน้อยก็สดชื่นแล้วล่ะนะส่วนตัวแอลเองก็เป็นคนที่ชอบนะแต่ว่าสีส้มเนี่ยรู้สึกว่ามันสดใสเป็นพิเศษส่วนสีขาวเนี่ยก็สวยไปอีกแบบนะสีม่วงก็น้ำมัดหัวใจตกลงทำไมจะเอาทุกสีเลยใช่ไหม RL แน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยต้องปลูกให้ ครบทุกสี และก็นำเอาความสุขมาฝากทุกๆคนนะหวังว่าทุกคนรับชมคลิปนี้กับ RL แล้วคงจะมีความสุขยิ้มได้เนาะรอติดตามคลิปต่อไป RL จะเอาอะไรมาฝากนะคะยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ RL ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยก็แล้วกันเนาะเจอกันใหม่กับ RL ได้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ RL ไปแล้วนะคะขอบคุณมากมายแล้วก็สวัสดีค่ะ